โรคสะเก็ดเงิน เป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่พบได้บ่อย บางคนอาจเรียกโรคสะเก็ดเงินว่า เรื้อนกวาง เหตุที่เรียกว่าโรคสะเก็ดเงิน เพราะผื่นที่เกิดขึ้นจะเป็นตุ่มสีแดงมีขอบชัด และบนผื่นจะมีขุยสีขาว ดูเหมือนมีสะเก็ดสีขาวคล้ายเงินปกคลุมอยู่ ทำให้มีการเรียกชื่อนี้ว่า โรคสะเก็ดเงินตามลักษณะของผื่นนั่นเอง สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคสะเก็ดเงิน โรคสะเก็ดเงินเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมเป็นพื้นฐาน และมีปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคกำเริบได้ โดยปัจจัยภายในเช่น การเกิดโรคต่างๆ ภาวะทางจิตใจ ความเครียด ส่วนปัจจัยภายนอก เช่น การรับประทานอาหารหรือยาบางชนิด การเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน การติดเชื้อโรคต่างๆ การเกา แกะผิวหนัง และอื่นๆ